ดรามา่าถือเริ่มตีวันอมาวสี45กันยายนวงส่งละครพร้อมกัน2เรื่องเลยนะคะเริ่มจากรักท่วมทุ่งพระนางออก,กัสน้ำฟ้าที่ปิดกล้องไปเรียบร้อยแล้วอีกเรื่องคืออีบัวกับไอ้ขวัญพระนางเพื่อนคณินแล้วก็เดนิสเพิ่งจะเริ่มเปิดกล้องถ่ายทําค่ะเราไปชมบรรยากาศและขยี้ความรู้สึกของนักแสดงกันค่ะ ยิ่งใหญ่มากเนาะวันนี้ใช่ครับก็มีพิธีการทําพิธีของอาจารย์เชียงด้วยครับแล้วก็วันนี้มาบวงส่งของละครทั้งสองเรื่องเลยคนเยอะมากคับรอดูไปพร้อมกับทุกๆคนเหมือนกัน,กนค่ะรักท่วมทุ่งและหนูเชื่อว่าทุกคนจะต้องชอบเพราะหนูอะแอบแอบเห็นเล็กๆตอนตอนไปอัดเสียงเราได้ทําอะไรหลายอย่างมากาก,ก็ได้พลิกคาแรคเตอร์ไปแบบเป็นชาวสวนครับปีนต้นตาอะไรเงี้ยละครเรื่องแรกเลยค่ะก็พีเรียดด้วยเรื่องแรกก็โหดเลยค่ะก็ แต่ว่าเป็นสาวแสบค่ะสาวแสบประจำหม,มู่บ้านนะคะต้องให้หัวหน้าครอบครัวพูดครับเขาไม่ใช่วิตีหรอ่เขาเป็นหัวหน้าครอบครัว เราเกรงใจเกรงใจภรรยาเฉยๆค่ะคือในเรื่องเราก็จะแบบว่าอบอุ่นเนาะเป็นครอบครัวที่คุยกันเบาๆเกาๆกือแส่คอครับกับบ้านพี่แม่ใส่คอตลอดค่ะก็เป็นครอบครัวที่เราก็ก็รักกันนะคะแล้วเราก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยทั้งในโรงงานทั้งบ้านทุกๆอย่างอะไรที่เราไม่เคยทําก็ก็เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะรักทุ่มถูก ก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานสนุกมากวันแรกแบบที่ที่เราเปิดกล้องกันไปนะวันก่อนก็สนุกมากโอ้วันแรกก็ฉากผัวเมียเมีเยอะเหมือนกัน เนี่ยคู่เนี้ของเราเราก็จะเป็นแบบเป็นแบบคู่กัดกันอยู่แล้วอะไรย่างเงี้ยในฉากก็เป็นผมเมียแนวแบบทะเลาะกันหน่อยสนุกสนุกไม่ไม่ขนาดตบปี้ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นเราให้ให้ให้คู่พานาเขาไปชิมรางกันก่อนแล้วผมก็ได้ถามเขาว่าเป็นยังไงบ้างวะเป็นไงบ้างวะอะไรยเงี้ยพรุ่งนี้จริงๆคือเป็นซีนดราม่าเลยครับผมทามาดราม่าเขาเปิดมาก็ซีแรกก็ดราม่าเลยใช่อีบัวกับไอขวัญค่ะเราก็เพิ่งเริ่มเปิดกล้องกันเลยนักแสดงทุกคนก็ทํางานกันอย่างเต็มที่ค่ะครบรสชาติทั้งคอมเมดี้ ีโรแมนติกดราม่าก็มีค่ะฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะวงส่งเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้รอติดตามความสนุกของละครพีเรียดกลิ่นอายท้องทุ่งของทั้งสองเรื่องนะคะเรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชี่ช้าง